สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตามจากรายการ CRYPTO มือใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ขอมาอัปเดตข่าวใหญ่ในวงการคริปโตเคอเรนซีกันนิดนึงนะครับ เเมื่อวานนะฮะก็มีข่าว จริงๆมีหลายเรื่องเลยนะครับ แต่อันเนี้ยถือว่า เป็นข่าวที่สร้างความเสียหายให้กับ นักลงทุนนะครับ เอ็น เอฟ ที ก็คือ Bored Ape Yacht Club นะครับ Collection เอ็น เอฟ ที น่าจะมี volume อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ อันนี้ ตัว Discord ของเขาแล้วก็ Instagram นะครับ ถูกแฮ็ก ทีนี้พอถูกแฮ็กเนี่ย พวก สแกมเมอร์นะครับ หรือคนที่เป็นแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็เลยมีการโพสต์ลิงก์นะครับ เรียกว่าหลอกลวงเลยนะครับ ตั้งใจหลอกให้ คนที่ถือคอลเลกชันพวกนี้นะครับ ไป ไปซื้อนะครับ ไปมิ้น เอ็น เอฟ ที ทีนี้ตอนไปมิ้นนะครับ มันก็จะเป็น เรียกว่าคำสั่งในการ โอนนะครับ ตัว เอ็น เอฟ ที Collection Bored Ape เนี่ยออกจากกระเป๋าของคนที่มิ้นนะครับ ทำให้มีผู้เสียหายหลายรายเลยนะครับ ในเคสนี้ รู้สึกว่า จะโดนไปกันเกือบ สี่สิบ ตัวได้นะครับ แล้วก็ มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็หลายร้อยล้านเลยนะครับ ซึ่งทาง Bored Ape เนี่ยก็ได้ประกาศจาก Twitter นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าโดนแฮ็กหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าคงไม่เนาะประกาศจาก Twitter นะครับว่าเขาไม่ได้มีการ มิ้นอะไรในวันนี้นะครับ ก็คือเมื่อวานนะฮะ คือมันมีประเด็นเรื่องของ สิ้นเดือนนี้นะครับ ทาง Bored Ape เนี่ยเขาจะมี เปิดให้มิ้นตัวแลนด์นะครับ ที่เขาจะสร้างเป็น Metaverse ออกมาด้วยนะ มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอาจจะเปิดก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ มันก็มีประเด็นนี้ด้วยนะ ทาง Bored Ape ก็ มาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าตัว Official Instagram เนี่ยมันถูกแฮ็กนะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้มีการแจก AirDrop หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ให้ระวัง เพราะว่ามันจะเป็นการโอนตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยไปที่กระเป๋าของ Scammer นะครับ ซึ่งถ้าใครเจอ นะครับหรือว่าได้รับผลกระทบนะจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะเขาก็ให้อีเมลไปนะครับที่ ighack at yugalabs dot io นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ถือลิงอยู่เนาะ ทีนี้ประเด็นก็คือ ผมต้องการ จะมาเล่านะครับ เรื่องของการป้องกัน เหตุการณ์ที่มันจะเกิดแบบนี้นะครับ มันเกิดได้กับทุกคนนะ ซึ่งคนที่ถือ เอ็น เอฟ ที Collection ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ควรจะนะควรจะต้องมีเรียกว่าความเข้าใจในการเก็บรักษาตัว asset ของเรานะครับเออมันค่อนข้างอันตรายนะในโลกของการที่เราต้องดูแลตัวเองทั้งหมดนะครับ ก็คือโลก DeFi เนาะอืมซึ่งคำแนะนำของผมนะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็ให้เช็คว่าลิงก์ที่เราจะไปนะครับ ไปลองทำไปมิ้นไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมาจาก Official Account จริงๆ ถึงแม้จะมาจาก Official Account เนาะเราก็เห็นแล้วว่าถ้ามันถูกแฮ็กมาเนี่ย มันก็เกิดเหตุแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะแต่ว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะป้องกันยังไงได้อีกนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจนะ ให้เราใช้กระเป๋า wallet นะครับ หลายตัวหน่อยแยก seed กันเลยนะครับ แยก seed phrase ไปเลยเพื่อที่จะป้องกันเนาะ ถ้าสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็อาจจะเสียหายจำกัดแค่ในกระเป๋านั้นนะครับ อย่างเช่นเราถือลิงอยู่เนี่ยครับ สมมติถือ สอง ตัว สาม ตัวครับ หรือว่าคอลเลกชันอื่นๆก็ได้นะครับ เราควรจะโอนไปในหลาย ๆ กระเป๋าหน่อย เพื่อป้องกันเนาะ เพื่อป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับบางทีเราก็เข้าใจว่ามันของแท้แล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองคุยดูเยอะๆนะครับ ในในในกลุ่มใน community อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ว่าเอ้ยไอ้นี่มันคือของจริงไหมเออมันของจริงไหมมันเชื่อถือได้ไหมอย่างเงี้ยครับเออหรือว่าเขาไม่เคยมีประกาศออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องรีบเนาะลองคุยคุยหลายๆ จุดก่อนก็ได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ถือคอลเลกชันใหญ่ อันนี้ก็คือเอ่อสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือให้เราพึงคิดไว้เสมอนะครับว่าในโลกของ DeFi นะครับ การที่เราดูแล asset หรือว่าสินทรัพย์ของเราเองเนี่ย จะไม่มีใครมาถามตัว seed phrase ของเรานะครับ เพราะมันเพราะมันคือของเราอ่ะเออถ้าเขามาถามเนี่ย แสดงว่าเขาสามารถเข้าถึงกระเป๋าเราได้ทุกอย่างเลยนะอืมไม่ว่าจะเป็นเหรียญ CRYPTO ไม่ว่าจะมีกี่กระเป๋านะครับ ถ้าเขาได้สิ่งนั้นไปเนี่ย ก็คือจบเลยนะครับอืมเพราะฉะนั้นสแกมเมอร์เนี่ยมันมาได้หลากหลายช่องทางมากนะครับที่ผมเจอมานะ เช่นชื่อเว็บเหมือนกันแต่โดเมนต่างกันนะครับ เช่น finance เปลี่ยนเป็น app io อะไรอย่างเงี้ยครับเออเราก็ต้องรู้นะครับว่าเว็บไซต์ที่แท้จริงนะครับมันคืออะไรนะหรือบางทีก็ อีเมลของเราหลุดนะครับ มันก็มีส่ง ข้อความนะครับมาให้ <coughs> ทางอีเมล มา recovery กระเป๋านะครับ ให้กรอก seed phrase อะไรประมาณนี้ครับ ก็มีนะ หรือจะเป็นเคสในลักษณะ ใน community นะครับ เข้ามาคุยกรณีที่เราเจอปัญหานะ มันจะชักชอบทักมาคุยนะครับ ว่าเออเนี่ยเขาเป็น support นะ เดี๋ยวจะช่วยดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ จริงๆมันคุยได้แหละ ถ้าเราตระหนัก ไว้เสมอนะครับว่า เราจะไม่ให้ seed phrase กับใครไปนะ พวกนี้ถ้ามันไม่ได้ seed phrase อะไรเราไปเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะให้แบบ verify โน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับอ่าก็ เราจะพลาดตอนนั้นนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะ อ่านดูดีๆนะครับ ว่าเขาถามอะไรนะครับ โลกตรงนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับ มันก็เป็น trade off กันระหว่าง มีคนช่วยดูแลนะครับ กับอันนึงเราดูแลเองนะครับ อ่าก็ หวังว่าอนาคตน่าจะมีเครื่องมืออะไรที่มันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ข้อเตือนใจนะครับ แล้วก็เป็นข้อ ระวังให้กับเพื่อนๆนะครับ <coughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร เคยมีประสบการณ์ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟัง ก็ได้นะครับ จะได้แชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ